หลวงพ่อเติมธรรมเป็นพระที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายท่านมีข้าวของน้อยชิ้นมากที่สุดในวัดจนบางคนมองว่าท่านยากจน วันหนึ่งนายช่างผู้เชี่ยวชาญด้านการซ่อมนาฬิกาได้เดินทางมาที่วัดเพื่อถวายความเคารพเขาเห็นนาฬิกาทรายขนาดใหญ่ตั้งอยู่ข้างกุฏิของหลวงพ่อซึ่งเป็นของที่โยมนำมาถวายเมื่อนานมาแล้วแต่มันถูกปล่อยให้วางนอนอยู่บนพื้นโดยไม่มีทรายไหลเลย นายช่างรู้สึกเสียดายในความไม่สมบูรณ์จึงเข้าไปกราบเรียนหลวงพ่อเติมธรรม กราบเรียนหลวงพ่อครับนาฬิกาทรายเรือนนี้ช่างสวยงามแต่ดูเหมือนว่ามันจะเสียแล้วนะครับ ทรายข้างในหยุดไหลอยู่เฉยๆกระผมขออาสาซ่อมให้มันกลับมาทำงานได้ตามปกติเถิดครับ หลวงพ่อเติมธรรมยิ้มอย่างเมตตาท่านชี้ไปที่นาฬิกาทรายที่วางนอนอยู่แล้วกล่าวว่า โยมช่างเอ๋ยอาตมาไม่ได้ปล่อยให้มันเสียหรอกนะแต่อาตมาตั้งใจวางมันในลักษณะนี้มานานแล้วต่างหาก นายช่างแปลกใจทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับนาฬิกาทรายมีไว้เพื่อบอกเวลาไม่ใช่หรือครับ หลวงพ่อกล่าวตอบว่าใช่นาฬิกาทรายมีไว้เพื่อเตือนให้เราเห็นถึงความไม่เที่ยงของเวลาว่ามันกำลังไหลหมดไปทุกขณะ แต่ในทางธรรมแล้วอาตมาเลือกที่จะให้มันหยุดไหลเพื่อให้มันเตือนสติว่าคุณค่าที่แท้จริงของชีวิตไม่ได้อยู่ที่ปริมาณของเวลาที่ไหลผ่านไปทรายที่ไหลลงมา แต่คุณค่าอยู่ที่คุณภาพของปัจจุบันขณะที่เราหยุดอยู่กับมันต่างหาก หากเรามัวแต่ให้ทรายไหลลงไปไม่หยุด เราก็จะกังวลถึงแต่สิ่งที่หมดไปและสิ่งที่กำลังจะมาถึงการที่เราวางมันให้นอนราบอยู่เช่นนี้คือการประกาศอิสรภาพจากความเร่งรีบของโลกและเตือนใจให้เราตั้งมั่นอยู่กับความสงบในปัจจุบันขณะโดยไม่ต้องให้เวลามาบีบคั้น นายช่างเงียบไปพักใหญ่เขาเข้าใจทันทีว่าบางครั้งการหยุดก็คือการค้นพบความหมายที่แท้จริงของสิ่งนั้นท่านไม่ได้ซ่อมนาฬิกาทรายแต่กลับได้ซ่อมแซมความวุ่นวายในจิตใจของตนเอง